เราต้องอยู่ได้ด้วยความหวัง ทั้งชีวิตของหนูเนี่ยต่อสู้มาตลอด แล้วแล้วขออุทิศตนเพื่อการเปลี่ยนแปลง ถ้าสมมุติว่า มันถ้าสมมุติว่ามันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็คงจะรู้สึกแย่นะว่าเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะเห็นชัดเจนแล้วว่าเราควรที่จะปฏิบัติตนต่อไปยังไง ถ้าคุณตั้งใจที่จะเปิดรับฟังจริงๆ สงคราม สงครามครั้งนี้มันจะหยุดด้วยที่การเจรจา ตั้งโต๊ะเจรจา คุณเองก็จะได้ซีนสวยๆด้วยคุณรัฐบาล อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเรา happy ที่คนรุ่นใหม่หรือว่าบางคนในในยุคที่เป็น gen รุ่นแบบ baby boomer เขาก็เข้าใจเราด้วยอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอออันนี้มันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง มันมัน ม็อบที่เกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เป็นแค่นักศึกษาแต่มันหมายรวมไปถึงประชาชนเยาวชนทุกกลุ่มชั้นนะฮะทั้ง
อืม
ผู้ที่มีอายุเกินหกสิบไปแล้วดิฉันก็ยังเห็นมาม็อบแล้วเขาก็เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่โลกาภิวัตน์เฉพาะแค่กลุ่มนักศึกษาอย่างเดียวหรือว่ากลุ่มเยาวชนอย่างเดียวแต่มันหมายรวมไปถึงกลุ่มคนทุกช่วงวัยอ่ะ
อืมอืม
มันแสดงให้เห็นว่าคนเห็นด้วยกับเราเยอะมากน้อยแค่ไหน
อืม
ถูกต้องไหมครับแล้วตอนนี้มันก็มีจำนวนเยอะมากถ้าเลือกตั้งอีกครั้งฉันว่าฝั่งที่ทุกวันนี้ออกมาเรียกร้องก็ชนะ ดังจะสังเกตจากที่รัฐบาลส่งคนเข้ามาเสื้อเหลืองอะค่ะ
ครับ
ที่ที่เขาสมมติส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนเอ่อก็จะเป็นหัวเกรียนนักเรียนไทย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็สังเกตได้แล้วว่าอย่างบางคนก็มาจากการว่าจ้างบางคนเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยมันมันก็คงไม่ได้ไม่ได้ยิ้มแผนเท่ากับตอนนี้แล้วอ่ะเพราะว่าคนที่มาร่วมม็อบของไม่ว่าจะเป็นเยาวชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์หรือม็อบที่เกิดขึ้นม็อบหอแต๋วแตกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันมีความ create และมีความหลากหลายดังนั้นคนเข้ามาหลั่งไหลเพราะว่าพวกเขาเห็นด้วยถ้าให้มีการเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งอย่างถูกต้องที่ไม่ได้เป็นการเลือกตั้งที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ
อืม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 
ดิฉันคิดว่ายังไงอ่ะฝ่าย liberal อ่ะหรือฝ่ายที่เรากำลังออกมาเรียกร้องกันอยู่ยังไงก็ชนะ
อืม
สังคมไทยเปิดกว้างจริงหรือเปล่า เอาจริงๆนะภาคประชาชนเนี่ยภาคภาควัฒนธรรม มันก็เปิดกว้างแล้วนะ แบบแต่สิ่งเดียวที่มันไม่เปิดกว้างเนี่ยคือเอ่อคือในเรื่องของภาครัฐ
อืม
คือในเรื่องของระบบโครงสร้างที่มันไม่เปิดกว้างและยังมีคนที่เป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีโบราณคร่ำครึที่ควรที่จะอยู่แค่ในพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวเนี่ย
อืม
เขาก็ออกมาบริหารประเทศบริหารประเทศชาติบ้านเมือง เราคิดว่าเขาเนี่ยคงที่จะมีแนวคิดอะไรบางอย่างที่ต่อต้านกลุ่มคนที่เป็นเพศหลากหลายหรือกลุ่มคนที่เขาเป็น liberal จ๋าๆเพราะว่าเขาก็คงที่จะรักอยากที่จะรักษาอำนาจแน่นอนเขาชัดเจนในมุมมองเขาก็คือ conservative ชัดเจนเพราะนั้นแล้วเนี่ยมัน
อืมอืม
พูดยากอะว่าว่าว่ายังไงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะเห็นชัดเจนแล้วว่าเราควรที่จะปฏิบัติตนต่อไปยังไงใช่มันควรเข้าไปแก้ที่ระบบทางการคือหรือหรือระบบโครงสร้างของมันถ้าเราไม่แก้ตรงนั้น มันก็เมื่อไหร่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะรัฐสภามีสวเข้ามาสวสสร่างมติที่ควรที่จะมีแต่ก็โดนปัดตกทุกครั้งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ารัฐบาลเผด็จการชุดนี้ต้องการที่จะ ยืดความเป็นเขาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะทำลายกลุ่มคนบางกลุ่ม เห็นเยอะแต่ก็เราต้องอยู่ได้ด้วยความหวัง ทั้งชีวิตของหนูเนี่ยต่อสู้มาตลอดแล้วแล้วขออุทิศตนเพื่อการเปลี่ยนแปลง ถ้าสมมุติว่า มันถ้าสมมุติว่ามันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็คงจะรู้สึกแย่นะ
อืม
แต่ด้วยทั้งชีวิตของเราอะเราก็ต่อสู้มาตลอดเรา เราไม่เคยคิดว่าการที่จะการต่อสู้ของเรามันไร้ประโยชน์
อืม
ทุกครั้งที่มีการต่อสู้มันย่อมมีความหมายเสมอ อย่างที่มันมีม็อบเกิดขึ้นมากมายเนี่ยเราเห็นความตั้งใจของทุกคนดิฉันเองก็เป็นส่วนร่วมในนั้นเหมือนกันนะฮะมันมันก็เลยทำให้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันก็ยอมต่อไปไม่ได้ในเมื่อมีคนเห็นเรามากมายขนาดนี้เราก็ควรที่จะออกมาต่อสู้ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องออกมาต่อสู้แต่ในการต่อสู้ของเราอ่ะมันคือการต่อสู้เชิงสันติใช้สันติวิธี เราเคยอ่านหนังสือของ นางองซานซูจีก็พูดถึงเรื่องการต่อสู้อย่างสงบและสันติคนรอบกายเขาโดนรัฐ รัฐบาลเผด็จการสังหารมากมายตายไม่รู้กี่คนแต่เขาก็ยังใช้หลักการสันติมีความเครียดแค้นแต่เขาก็ยังใช้ปัญญาเขาเรียกว่าสันติอหิงสาเราก็เลยได้เราอาจจะไม่ได้ชื่นชอบมากแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็เออมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ได้
อืมอืม
แล้วเราก็ใช้อยู่และเราเชื่อว่า ปัญหาทุกอย่างมันจะจบด้วยการเจรจาถ้ารัฐบาลตั้งใจที่จะฟังกับเราสักนิดตั้งใจที่จะเปิดใจรับฟังเราจริงๆสักนิดเนี่ยมันก็จะไม่นำมาสู่การลงถนนแบบนี้
อืมอืม
รวมถึงโครงสร้างต่างๆมากมายการเอาผิดเพื่อนดิฉันทุกวันนี้เข้าคุก คุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณจับเขาอ่ะ ลุงปนัสยาเพนกวินและนัทอ่ะ มันจะต้องนำมาสู่การที่ประชาชนทุกคนจะลุกฮือขึ้นมาต่อสู้กับความอยุติธรรมของคุณคุณก็ยังทำ มันก็เห็นชัดแล้วว่าคนตั้งใจที่จะต้องการให้มันเกิดการ สังหารหมู่ การสลายการชุมนุมที่ผ่านมามันก็เป็นบทพิสูจน์ตัวคุณแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลชุดนี้ ดังนั้นการที่เราออกมาพูดการที่เราออกมาต่อสู้แน่นอนเราต้องสามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้อย่างเต็มที่ การก่อม็อบมันไม่ได้ก่อให้เกิดความวุ่นวายใช่มันก่อให้เกิดความวุ่นวายในแง่ที่ว่าเอ้ยมันก็สัญจรไม่ได้นู่นนี่นั่นมีทางเลี่ยงอีกมากมายแต่ถ้าคุณตั้งใจที่จะเปิดรับฟังจริงๆสงคราม สงครามครั้งนี้มันจะหยุดด้วยที่การเจรจาตั้งโต๊ะเจรจา คุณเองก็จะได้ซีนสวยๆด้วยคุณรัฐบาล คุณประยุทธ์
จะไม่ใช่อย่างที่เกิดขึ้นในแยกปทุมวันวันนั้นแน่นอน
ก็ชัดเจนแล้วค่ะว่าเขาอยากตั้งโต๊ะเจรจาไหมในเมื่อมีการสลายการชุมนุม เชื่อไหมว่าเพื่อนที่ฉันไปอ่ะแสบตาไม่มีน้ำล้างอ่ะเขาต้องทนอยู่อย่างนั้นอ่ะจนตาเพื่อนที่ฉันแดงมาก สุดท้ายที่ฉันต้องพาเขาไปโรงพยาบาล มันทำให้ดิฉันรู้สึกว่า คือรัฐบาลเนี่ย คุณยังไม่ห่วงสุขภาพของประชาชนเลย
อืม
มันมันทำให้หลาย ๆ อย่างเราบางคนแบบโดนฉีดล้ม มันรุนแรงอ่ะ แล้วมันก็ผิดกติกาสากลด้วย
อืม